สวัสดีครับวันนี้นะครับส่งงานนะครับติดตั้งนะครับจอ Android ในรถนะครับ Fortuner นะครับ TRD นะครับตัวนี้เป็นปี 2017 นะครับตัวนี้นะครับเป็นจอเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับโดยปลั๊กตรงรุ่นอากาศตรงรุ่นเช่นเคยนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าทำการเพิ่มนะครับเป็นกล้อง 360 องศาเข้าไปด้วยนะครับของ kanzen ของเราเช่นเคยนะครับตัวนี้เลือกใช้แรม4 ROM 64 นะครับ CPU 8 core 2ตัวนะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ฟังก์ชันต่างๆในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น YouTube นะครับพรีเมียมนะครับเราดาวน์โหลดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยดูนะครับ ตัวนี้หน้าจอความละเอียด1280คูณ720นะครับให้ภาพที่สวยคมชัดมากเลยครับ ครับผม ครับ ประมวลผลไวครับสำหรับนะครับจอ Android ของ kanzen ของเรานะครับ ในภาพที่ สวยงามนี่ครับประมวลผลนี่ เร็วยังเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตัวนี้นี่ครับ
Wow.
ทุกอย่างครับ นี่ครับ ครับเลื่อนไม่มีสะดุดครับตัวนี้ นี่เลย นะครับนี่ก็เป็น YouTube นะครับระบบฟังก์ชันต่างๆนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับบนพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เพิ่มกล่อง interface เข้าไปนะครับ เชื่อมต่อกับ ระบบเดิมของรถนะครับ อุปกรณ์เดิมของรถก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับแอปพลิเคชันต่างๆก็นะครับดาวน์โหลดเอาได้นะครับที่ Play Store ได้เลยนะครับลูกค้าใส่ Gmail เข้าไปนะครับหลักๆก็จะมี Netflix TV ออนไลน์นะครับตัวนี้ก็รองรับพวก Apple CarPlay เข้าไปด้วยนะครับแต่เรามาดูในโหมดของนะครับกล้อง 360 องศาของเรานะครับ ตัวนี้ก็ชัดอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ Sony นะครับ ตัวนี้นะครับกล้อง 360 องศาของเรานะครับผมนี่ก็นี่ในโหมดของ 2D นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยภาพสวยคมชัดครับนี่ทุกมุมมองมุมซ้ายมุมขวานี่ครับ นี่ครับดูได้เลยนะครับ นี่ครับ กล้องของเราชัดครับตัวนี้ในโหมดของ 3D นะครับ ตัวนี้ Bird's Eye View นะครับรูปรถก็เป็นนะครับตรงรุ่นเลยนะครับ Fortuner นะครับผมนี่เลยครับ ครับ ใช้งานต่างๆนะครับ มาดูนะครับใช้งานต่างๆนี่ครับเวลาถอยกล้องชัดมากครับครับ ครับ สะดวกนะครับปลอดภัยแน่นอนครับรถคันใหญ่ๆอย่างนี้ครับใช้งานจริงได้เลยนะครับผม เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยต่างๆนะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้นะครับเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับผม สาธิตการใช้งานจริงเลยนะครับผมนี่ครับผม ฟุตบาทนะครับมองเห็นชัดเลยนะครับมุมสูงภาพมุมสูงของเรานะครับผม ครับ ฟุตบาทตีไฟเลี้ยวนี่ครับมองเห็นเลยครับภาพสมจริงครับครับ นี่ใช้งานดีครับ โอเคแล้วเรา เลี้ยวนะครับก็จะมองเห็นนะครับ ฟุตบาทนะครับเห็นสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับผม นี่เลย ครับ โหมด 2D นะครับ นี่ครับนี่ก็จะโหมด 2D นะครับ ใช้งานในโหมด 2D นะครับ ภาพก็จะคมชัดเลยขึ้นมาทันทีครับตัวนี้ ไฟเลี้ยวนะครับทางซ้ายนะครับเส้นก็เลี้ยวตามพวงมาลัยไปด้วยนะครับ โอเค ท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้านทีพีซาวด์โคราชนะครับ สวัสดีครับ